เท่าไหร่อ่ะ
อยู่
วันนี้
22 สวัสดีครับ เออ พี่ให้ตังค์
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวที่น่ารัก
น้ำตาจระเข้ แต่กระทง ลงทาง
ดีทั้งคู่
แต่ภูมิกำลัง ลงเธอ เคว้งคว้างใจหวนทั้งดิน ภาพสะท้อนเพียงกลอง รำพึง คิดถึงคนหลงทางขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ
วัดใหม่ทางข้าม อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2562 วัดใหม่ทางข้ามนะอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
ร้อยเรีจินดา เทศยา ทำไม หายหน้า ดูหรือแม่มาทำมัว ยิง เกรงกลัว จะว่ามาหรือเปล่า
ตัวโกงมีกรรม
หมู่ข้าว คลองเจ็ดธัญญะ 15 ธันวาคม 2561
นะครับเราขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านทุกสถานที่ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ท่านนายกจุศิวเวชนะครับคุณแม่ที่แสนดีแล้วก็ท่านกำนัน นะครับ
พระเอกคนเสกนะครับ พร้อมด้วยศิลปินในทีมงานของสอนรามน้องเพชร ปี 2024 นี้ครับพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
รับ ช่อดอกไม้นะครับด้านหน้าเวทีก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ